ธี่หยด สาม ปลุกผีร้าย พี่ยักษ์-น้องยี่ ประจันหน้าความตาย สัมผัสความสยองเต็มตา หนึ่ง ตุลาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์และ IMAX ความสยองที่คอยตามหลอกหลอนกำลังใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ธี่หยด สาม จากช่อง สาม และ M Studio กำกับโดย แป๊บ ณฤทธิ์ ยุวบูรณ์ และต้อม ธนเดช ประดิษฐ์ เมื่อเสียงเพรียกแห่งความตาย ปลุกผีร้ายให้กลับมา หนังผีสุดสะพรึงเรื่องนี้ ล่าสุดได้เปิดเผยภาพโปสเตอร์ของพี่ยักษ์ ณเดชน์ คูกิมิยะ และน้องยี่ นีน่า ณัชชา เจสสิก้า พาโดวัน สองตัวละครสำคัญที่พร้อมเผชิญหน้ากับผีร้ายในป่าแบบเต็มสูบ เตรียมตัวพบกับหนังสยองขวัญสุดเข้มข้น ที่จะทำให้คุณระทึกขวัญจนขนหัวลุก เตรียมพบกับการเผชิญหน้าความสยองครั้งใหม่สุดสะพรึง ธี่หยด สาม เข้าฉาย หนึ่ง ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งระบบปกติ และยืนยันฉายในระบบ IMAX ด้วย สัดส่วนภาพพิเศษเต็มจอตลอดเรื่อง IMAX หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่ง พร้อมระบบเสียง IMAX สิบสอง Channel Sound และ Dolby Atmos ให้คุณระทึกขั้นสุดจนวินาทีสุดท้าย คอหนังผีห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง